ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมที่ผมพามารับกันนั่นคือ แอล พี เอส Wolf Hood นะครับผมหรือว่า Hood หมาป่าอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับผมแจกด้วยกันทั้งหมด สามพัน ชิ้นนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปแล้วผมประมาณ หกร้อยห้าสิบ ชิ้นครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นเอาวันนี้นั่นคือ map Little Pet Shop นั่นเองนะครับผมซึ่งหน้าตา map เราเคยจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละผมหลังจากที่เมื่อมาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนเหมือนเดิมแล้วผมทางด้านขวามือตรงนี้นะครับอ่ะที่แรก ยู จี ซี ของเรานั้นเพื่อน quest ของเราวันนี้นะผมที่เขาให้เราทำก็คือการที่เราต้องหาเงินให้ได้สองล้านนะผมแล้วเราเนี่ยต้องนำไปแลกที่ร้านค้านั่นเองนั้นเพื่อนแต่ผมแจ้งเกี่ยวกับการอัปเดตเกี่ยวกับเกมนิดนึงนั้นเพื่อนตอนนี้นะผม My Little Pet Shop เนี่ยเขาได้เปิดโซนใหม่มาแล้วนั้นเพื่อนซึ่งใช้ทั้งหมดเนี่ยน่าจะสองล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมแล้วก็มีรถคันนี้มาขายด้วยนะเห็นไหมโคตรเฟี้ยวนั้นเพื่อนจากตอนแรกมันเป็นจักรยาน ห้าแสน ใช่ไหมรู้สึกคันนี้ผมจะซื้อมารู้สึกจะสองล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูในส่วนของโซนใหม่กันเลยละกันนั้นเพื่อนนี่ครับผมสปริงล่างสุดตรงนี้นั่นเองนั้นเพื่อนก็กด warp ไปได้เลยนะครับใครที่อยู่โซนนั้นเพื่อนอันนี้นะผมโซนไหนวะโซนนี้นั้นเพื่อน Red Rock เนี่ยอันนี้นะเงินเนี่ยได้ผมว่าได้เร็วกว่าถึงสองเท่าเลยนั้นเพื่อนยังไงคนที่มีตังค์นั้นเพื่อนผมแนะนำให้มาฟาร์มสปริงดีกว่านั้นเพื่อนเพราะตัวของผมก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้นะผมใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วนะผมล้านหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดดูดิเพราะจุดหนึ่งเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยนั้นเพื่อนดูดิเยอะนะแตกต่างกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนั้นเพื่อนอ่ะก็กดฟาร์มไปได้เลยผมลงข้างล่างตรงนี้นะครับอ่ะฟาร์มไปได้เลยแป๊บเดียวนะผมสองล้านเนี่ยผมบอกเลยคนที่เล่นในคอมปล่อยไว้เนี่ยประมาณไม่เกินสองชั่วโมงได้แน่นอนนะผมสองล้านนะยิ่งคนไหนที่มีพาร์ทนั้นเพื่อนอันนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆเนี่ยจะได้เงินเร็วขึ้นแน่นอนนะผมแล้วพอช่วงนี้นะผม My Little Pet Shop เนี่ยเขาแจกเพชรเยอะมากๆนะเพื่อนแล้วโค้ดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าโค้ดเก่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะแต่แทนที่ดีนะผมใครที่มีตังค์ในไงอย่าลืมมาจัดกันก่อนเลยนั้นเพื่อนตรงนี้นะผมอ่ะพาร์ทตรงนี้นะอ่ะเต็มเลย เดี๋ยวผมตอนนี้ผมเงินก็เต็มแล้วจนผมไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วผมว่าตอนนี้เงินผมก็เหลืออีก สามหมื่นสองพัน นั้นเพื่อนรอเขาอัปเดตเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาแจ้งข่าวให้อีกทีนึงนะผมอ่ะแล้วหลังจากนั้นผมใครที่ฟาร์มเงินตรงนี้จนครบนั้นเพื่อนเห็นไหมแป๊บเดียวได้มา สองหมื่น นั้นเพื่อนถือว่าไวมากๆนะผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันใครที่เงินครบสองล้านปุ๊บให้เพื่อนกดคำว่า ยู จี ซี ทางด้านขวามือได้เลยและจากนั้นนะให้เพื่อนกดวาร์ปกลับไปแลกของได้เลยนะครับแล้วพอเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะผมให้เพื่อนเข้ามาแลกของตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนอ่ะตรงนี้ผมใครที่เล่นในโทรศัพท์นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆสามารถกดแลกแล้วกดปัดแท็บออกได้นั้นเพื่อนบางทีเนี่ยมันอาจจะยังบั๊กยังอยู่นั้นเพื่อนผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทุกคนหรือเปล่านะใครที่เล่นในโทรศัพท์ยังไงก็ลองทำสูตรนี้ดูนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนั้นเพื่อนขออนุญาตกดแลกเลยแล้วกันนะผม โอเคสองล้านนั้นเพื่อน ลาก่อน โอเคเอาตังค์ไม่หาย เอ้าอ๋อโอเค ตังค์เพิ่งหายนั้นเพื่อนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมเสร็จแล้วเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขที่อะไรแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเราจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั่นเองนะเพื่อนนี่เลยครับผมฮูดหมาป่านี้นะครับอุ้ยก็เฟี้ยวอยู่นะแต่มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะผมสำหรับคนที่ชอบของน่ารักไงลองมาแลกดูนั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตดูเลขครับผมเลขที่ออกคือ ปั๊บ โอเคครับผมหกห้าเจ็ดของก็ยังเหลืออีก สองพันสี่ร้อย ชิ้นนะผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ